ผมไม่เคยคิดว่า ผมจะต้องมานั่งทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แรงกิน
แต่ก็
เอาไปดิ
อยากจะถามทุกคนว่า
ไปกดไหนวะหันยาก
เคยไหม อยู่ดีๆคนที่เราเคยคุยกันอยู่ทุกวันก็หายไป ไม่ใช่แค่การทะเลาะกัน ไม่ได้มีคำบอกลา แค่หายไป เหมือนไม่เคยมีอยู่ เราคุยกันเมื่อคืนอย่างสนุกสนาน หัวเราะกันเรื่องไร้สาระ คุยกันเรื่องอนาคต แล้วเขาก็ทิ้งคำสุดท้ายไว้ว่า
อามเร็วเร็ว
ไว้เจอกันพรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้นั้น เขาไม่เคยกลับมาอีกเลย เราเปิดแชทเดิมๆบ่อยมาก อ่านประโยคเดิมๆ ซ้ำๆ เป็นคนโง่ พยายามหาว่าตรงไหนที่ทำให้เขาเลือกที่จะหายไป หรือบางที เขาอาจจะไม่ได้เลือก เราไม่มีวันรู้เลยว่า บางคนต้องจากไปตอนไหน ไม่มีใครบอกว่าวันไหนคือครั้งสุดท้ายที่เราจะได้คุยกัน เพื่อนบางคนเข้ามาในชีวิตช่วงสั้นๆ แต่ฝากความรู้สึกดีๆ เอาไว้ยาวนาน
เอาอะไรอ่ะ
บางที แค่ไม่กี่ข้อความ แค่ไม่กี่คืนที่เล่นเกมด้วยกัน ก็เพียงพอให้เรา ได้คิดถึงเขาไปนานแสนนาน ทุกครั้งที่เราคิดถึงคำว่า ไว้เจอกันนะพรุ่งนี้ มันอาจจะกลายเป็นคำที่อบอุ่นเนาะ แต่ว่ามันก็เจ็บ ปวดเบาๆ เพราะเรารู้ดีว่าพรุ่งนี้ของคนบางคน อาจไม่มีอยู่แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อย เราก็เคยได้หัวเราะด้วยกัน
เอาเหี้ยละ
ตุ้ม
ควย
เดี๋ยว เย
เนี่ยซื้อรถมาเพื่อสิ่งนี้ใช่ไหม
้ แล้วใครตายเนี่ย
คนเดียว
ไอ้เหี้ยดูไม่
<laughs> โดโย่เลยนะ
มึงดูไม่เกียมเลยไอ้สัตว์พร้อมทาน
เคยบอกลากันอย่างสวยงาม อย่างเช่น ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะเพื่อน นอนให้เต็มที่ลุยงานต่อ แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันช่วงเย็น นั่นแหละ ถ้าเขายังฟังอยู่ที่ไหนสักที่ เราแค่อยากบอกว่า ขอบคุณนะเว้ย ที่เคยอยู่ตรงนี้กับพวกเรา แล้วก็ สุขสันต์วันเกิดนะเพื่อน หรือเราอาจจะจำวันผิดไหมไม่รู้เนาะ แต่ว่านายคือคนสำคัญของพวกเรานะเว้ย ก็ ถ้าได้ยินอยู่เนาะหรือว่ามีแบบแวะๆมาฟังหรืออะไรอย่างนี้ ขอเป็นวันที่ดีนะเพื่อน ยังไงเราก็รอ ยังไงเราก็รออยู่ตรงนี้ พวกเราอะยังรออยู่ตรงนี้เนาะ รอวันที่นายกลับมา คือก็ไม่ได้อยากจะมาทำคลิปอะไรแบบนี้หรอก แต่ว่า คือนายหายไปดื้อๆแบบ ทุกคนใน กลุ่มของเราเว้ยเขาเป็นห่วง ตั้งแต่ก่อนแผ่นดินไหวซะด้วยซ้ำแล้วแบบ นายเล่นไปแบบปิดทุกช่องทางไง ก็ไม่ใช่ความผิดของนายหรอก แต่ว่าแบบ บางทีก็อยากจะรับรู้นะว่า ยังโอเคอยู่ ทุกคนยังคิดถึงนายนะเว้ย แล้วเจอกันนะเพื่อน